ครับมื้อนี้สามล้อพ่อครัวตัวลายสิมาเฮ็ดบองแก้วเป็นตอนเลยใส่เป็นตอนเลยมีหยังแหน่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหัวหอมนี่น้ำมะขามนี่ปลาร้านี่พริกนี่น้ำปลา โอเคเนาะครับกระทะกระฮ้อนแล้วเนาะ ลงเลยใส่พริกผงเนาะมื้อนี้ กระเทียมหัวหอม ขั่วใส่พร้อมกันเลยขั่วมันหอมพุ่นละ หั่นฝอยเพื่อความมันหอมตะไคร้ หัวหอมอิหยังมันสิสุกแล้วอันเถาะเอาใบมะกรูดลงทีหลังกันใส่ถ้าเกิดว่าเราใส่พร้อมกันปุ๊บมันก็สิด้านใบมะกรูดมันไหม้เนาะเราหั่นฝอย เพื่อเพิ่มความหอมมัน ขั่วใส่กันเลย มื้อนี้เราสิบองแก้วแบบใส่พริกป่น เราบ่ได้ขั่วพริกนะครับแล้วขั่วแต่ เครื่องเทศสมุนไพรพวกนี้ มันเถาะสิตำใส่เพื่อความหอม เฮ็ดกินได้ครับเมนูง่ายๆ กินกับข้าวเหนียวกับข้าวสวยเราก็ได้ ขั่วมันหอม นี่เริ่มละเริ่ม ได้ เข้าที่แล้ว บัดนี้ก็พอสมควรแล้วเนาะ ใบมะกรูดก็เริ่มสิ ออกกลิ่นหอมแล้วเราก็สิลง ตำเลย เทลงครกเลย ตำพวกนี้ก่อน เราก็สิเริ่มตำเลยบัดนี้ แต่เราบ่อยากให้กระเด็นผงปรุงรสลงจักหน่อย โอเคมันสิบ่กระเด็น เป็นสูตรสามล้อพ่อครัวตัวลาย ถ้าบ่เอา ผงปรุงรสลงก็เอาเกลือลงก็ได้ ตำให้แหลกพุ่นล่ะ เมนูง่ายๆนะครับได้เฮ็ดกินได้ โอเค พอแล้ว เดี๋ยวเข้านี่ เป็นโตเลย ลงไป
ว้าว
น้ำลงไป พริก แสบดากพ่อบอ ลงเลย เนี่ย จวด แซ่บเผ็ดแสบดากคือเอาล่ะ ตามด้วยน้ำมะขาม กาใส่เอา ถ้าบ่อันนั้นก็ บ่เปรี้ยวยังเอาลงอีก บองปลาแดกเป็นตัวสูตรสามล้อพ่อครัวตัวลาย บางหันผงปรุงนัวเขาก็ลงแล้ว บัดนี้เราก็สิมาซิมเบิ่ง ขาดหยัง น้ำปลาลงจักหน่อย ซิมเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เพราะมันขาดน้ำปลา ขาดหยังไป แซ่บ เผ็ด แสบดาก แสบดาก สุดยอดเลย สุดยอดเลย พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วครับ แซ่บ เผ็ด แสบดาก บองแก้วสูตรสามล้อพ่อครัวตัวลาย กินกับทอดปลา นี่ปลาสด ปลาสลิดกับปลาตองก็ทอด หมักไว้ทอด กินกับข้าว ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ